ครับ ถึงเขตวนอุทยานเขาสวายแล้วครับ ข้างหน้านี่เองครับ วันนี้เป็นวันขึ้นเขาสวาย แสดงว่ารถเข้าได้ เดี๋ยวจะลองขับตามเขาไปดูครับ เพราะว่าเห็นรถวิ่งผ่านไม่ได้ นี่ครับทางขึ้นฝั่งทิศตะวันออก ทำไมรถเงียบจังวันนี้ ทางขึ้นนี่ดอกไม้สวยครับ ไม่ทราบว่าต้นอะไรครับเนี่ย จำปีหรือเปล่า เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะให้ผ่านหรือเปล่าครับช่วงนี้ ตรงนี้เป็นซุ้มระฆัง พันแปดสิบใบ เคาะครบไหมครับ
ไม่ครบค่ะ
ได้เท่าไหร่แล้ว
น่าจะแต่แต่ฝั่งนี้มานี่ค่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งหนึ่งได้
เอาต่อเอาต่อครับ มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อจากร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้มาไกลเนาะ มีแฟนที่นี่
ไม่ค่ะ
มาเที่ยวโดยเฉพาะ
มาเที่ยว
ครับครับ จะมาจากร้อยเอ็ดครับ เขาสวายไม่ธรรมดา มาไกลเหมือนกันครับ ทั่วทุกทิศทุกแดน หนึ่งพันแปดสิบใบ หนึ่งรอบนี้เลยครับ เหมือนหลวงปู่ดุลครับ ไหว้หลวงปู่ดุลเสร็จแล้วก็จะไปดูข้างหน้าต่อครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปข้างหน้าต่อ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงเขาไปทางทิศตะวันตกครับ ฝั่งนี้ทางขึ้นทิศใต้ครับ ประชาชนเริ่มทยอย ขึ้นมาครับ มันเป็นประเพณีของชาวสุรินทร์ครับ อันนี้เป็นบันไดพญานาค คือผมยืนอยู่ข้างบน ผมไม่ได้ลงไปข้างล่างครับผมถ่ายจากข้างบนลงไป นี่เป็นบรรยากาศข้างบนวัดครับ วัดพนมสวาย โมปิขนามาจอลเคลียจะเอาหรอ <laughs> เนยนานี่ เนยสระนะ
สบายไหม
เออ สำหรับคนแก่ก็ ก็หนักอยู่ครับบันไดนี่ <laughs> หลายร้อยขั้น ถ้าวัยรุ่นพอไหว เดี๋ยวจะดูบรรยากาศคนแก่จะเป็นลมครับ เป็นแน่นอนวันนี้ถ้าแดดแรงอ่ะ มาเรียบมาเรียบกำติงเบอร์ได้ไหม <laughs> เรียบกำติงเบอร์ ตรอดูลกิมโจโลนู่มัน กุมารในโมปินาได้ไหมลบบุรีเลย
โจเคยเลยโอ้ย
บาท วันบาทโจลเรา โอ้ยความเดือดเราโอ้ยเนี่ยตีเรา <laughs> บาทว่าได้กี่เคยจะโมกันแล้ว
พนมก็ได้เคยมาที่เจ๊
บาท ตะโมหน่อย มาผ่านโมไม้ขึ้น ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วครับ คนก็เริ่มเยอะแล้ว ปลาเผือกครับ ตัวใหญ่ๆเลย ไซส์เกือบสองโล ไตรกลิก ที่ผมยืนอยู่เป็นวัดพนมครับ วัดพนมศิลาราม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขาผู้ชายครับ บ้านเราก็เรียกพนมเปราะพนมเปราะ ซึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับมีพระใหญ่อยู่ข้างบน อันนี้เป็นทางที่จะเดินขึ้นไปครับ อ่านพระใหญ่ มองเห็นยอด เศียรอยู่ ริบๆอยู่บนยอดไม้ครับ ผู้คนหลั่งไหลมาไหว้พระครับ จีของ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง นักท่องเที่ยวไม่รู้มาจากไหนครับเยอะแยะเลยวันนี้ ครับ วันนี้ให้ชมประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ